ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านทุกคนนะครับและพี่น้องสายล่านะในการ ยิงปลาทุกท่านนะครับเนาะสายล่าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ส่งงานหนึ่งกระบอกนะครับจะเป็นไม้ประดู่เหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับลักษณะก็จะเป็นแกะ คอลายนะครับแกะลาย checker นะครับตัวนี้ประดู่เหลืองนะครับ ลายสวยนะครับเนาะออกแดงๆเหลืองๆนะครับตัวนี้ กระโจมมือก็แกะลาย checker เหมือนกันครับตัวนี้โก่งไกก็จะเป็นโก่งไกอลูมิเนียมนะครับโก่งไกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ไกอลูมิเนียมแล้วก็แปะ ไอ้อะคริลิกเพิ่มมิตินิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้ายก็จะปิดด้วยกระพี้ชิงชันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยไม้ ประดู่แดงนะครับ ปิดท้ายเนาะตัวนี้นะครับ ท้ายจะยาวประมาณ30กว่าเซนนะครับตัวนี้เนาะจะพอดีกับเวลาเราขึ้นไหล่นะครับ พอดีนะครับไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปนะครับ ประมาณ31-32เซนนะครับตัวนี้เนาะท้ายตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับลักษณะ ของแถมก็จะมีกระบอกพันสายสาย PE แล้วก็ลูกดอกอีก2ดอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับ ตัวนี้นะครับรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับ ปีก roller 45 50เซนนะครับปีก roller 50เซนนะครับช่วงชักอยู่ที่70ทิ้งปลายอยู่ที่30นะครับตัวนี้นะครับ รางยาว1.20 เมตรนะครับ พอดีพอดีนะครับไม่ยาวจนเกินไปนะครับตัวนี้นะครับ ครับสวยนะครับ แข็งแรงนะครับแล้วก็ ตัวนี้นี่น้ำหนักไม่เยอะเกินไปนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรางสเปคเหลี่ยมตันเนาะ เพราะตัวนี้ทางค่ายทางช่างเขาลด น้ำหนักโดยการเจาะรูนะครับ รูข้างล่างเนาะ ลดน้ำหนักลงไปอีกนะครับสำหรับรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้แนะนำอีกนิดหน่อยนะครับแนะนำลูกค้านะครับตัวนี้การใส่ ลูกดอกนะครับบางคนลูกค้าบางคนคือว่าเอาไปแล้ว ช่างใส่ลูกดอกยากเนาะ ยากนะถ้ารู้เทคนิคไม่ยากนะครับไกนี่นิ่มนะครับไกนี่เนาะ ถ้าใส่ก็ยกตูดลูกดอกขึ้นนิดหน่อยนะครับให้แนบกับหลังไกนะครับเนาะ เพราะว่าตัวนี้รางตัวนี้มันจะรองรับถึงลูกดอก5มิลได้นะครับตัวนี้เนาะ ถ้าลูกดอก4มิลก็หลวมนิดหน่อยเนาะ ถ้าหลวมนิดหน่อยเราก็ยกตูดลูกดอกให้แนบกับกองไกด้านบนนะครับยกตูดขึ้นมาเนาะ ให้แนบเนาะถ้าไม่ยกตูดก็จะไปใส่ยากหน่อยนะครับ ยกตูดขึ้นนิดหน่อยแล้วก็กดเข้าไปนะครับถึงจะขึ้น safe ได้นะ ถ้าไม่เข้าก็ขึ้น safe ไม่ได้นะครับถ้าลูกดอกไม่ล็อกเนาะตัวนี้นะครับ ง่ายนะครับไม่ยากนะครับ ถ้าลองสัก 2-3 ครั้งก็คล่องแล้วนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เคยชินเนาะ กับระบบไกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ครับ ตัวนี้จะส่งให้ ลูกค้าจังหวัดพะเยานะครับ ตัวนี้เนาะ ดอกคำใต้นะครับพะเยานะครับ ตัวนี้ไปหนึ่งกระบอกนะครับ ก่อนหน้านี้ไปหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นทรง ทรง มือสอดนะครับ ก่อนหน้านะครับ ตัวนี้เป็นทรง ลูกซองปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะลาย checker นะครับ ดูเหลืองนะครับดูสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้จะส่งให้ลูกค้าจังหวัดพะเยาเหมือนกันครับ งานตัวนี้คือว่าลูกค้า เคลมมานะครับ คือว่า กระบอกเก่ามันหักเนาะส่งไปหักช่วงนี้นะครับ คือว่าผมเคลมให้ลูกค้าเลยเนาะตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ พิเศษเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ว่า งานชำรุดหรือว่างานมีปัญหาที่ว่าตกเนาะระหว่างการขนส่งเนาะ ผมก็เคลมให้พิเศษเลยนะครับเนาะถ้ามาได้ไม้แบบไหนไปก็ จัด ให้ใหม่เลยนะครับเนาะจัดให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะเอาไม้แบบใหม่ก็ได้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ สำหรับ ลูกค้าพะเยานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะตัวนี้นะครับเคลมให้พิเศษเลยนะครับ กระพี้เขาควายลายสวยๆเลยนะครับ ดูดิอีกด้านหนึ่งดำนะครับ ติดกระพี้ด้วยนะครับ ตัวนี้อัดให้พิเศษคือว่าเคลือบไป3 รอบนะครับ ใสนะครับ ใสวิ่งเลยนะครับ เงาเงาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เคลมให้ฟรีนะครับ ส่งฟรีเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็จะไอเคลมงานตัวเก่ากลับมานะครับสำหรับ ทรงอะไรนะทรงตัวนี้นะครับทรงมือสอดเนาะ ทรงมือสอดตัวนั้นเป็นไอทรง เป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้ผมเคลมให้เป็นกระพี้เขาควายแล้วนะครับเนาะ พิเศษให้ทางลูกค้าเลยนะครับเนาะวันนี้ก็จะส่งให้นะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ ครับ นี้สำหรับกระบอกนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ จะเป็นทรงนี่นะครับ ฮันเล่เนาะฮันเล่หรือว่าเม็ดเล่นะครับเนาะตัวนี้ ยกไวยิงไวนะครับ ตัวนี้ปืนแม่นะครับ แกะลาย checker นะครับเนาะ ตัวนี้ใส่กับรางสเปคเหลี่ยมตันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้กำลังจะสั่งนะครับ สั่งรางสเปคเหลี่ยมตันมาใส่เนาะ ถ้าพร้อมก็คือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ลวดลายเป็นอย่างนี้นะครับ แก้มสองฝั่งนะครับ แก้มสองฝั่งจะมีรูตรงนี้นะครับ เป็นไม้เก่านะมีรูตรงนี้นะครับ มีรูนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ไม้ สวยนะครับ ไม้เก่าสวยผมก็คัดมา อย่างดีนะครับ ไม่ให้มันแตกเยอะเนาะ ตำหนิเยอะก็ มันก็จะเป็นรอย ถึงแม้จะทำ จะใช้กาวใช้ไม้ปิดมันก็เป็นรอยอยู่นะครับร่องรอยเนาะ ตัวนี้ครับไกก็ฝังลงไปนะครับ ไกอลูมิเนียมเอฟแมนนะครับ ตัวนี้ว่างนะครับตัวนี้ถ้า ประกอบเสร็จผมจะมารีวิวอีกรอบเนาะ สำหรับลูกค้าถ้าสนใจนะครับตัวนี้เนาะ ทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0812815459 นะครับ ID Line ก็แอดมาตามเบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามโดยตรงนะครับผมก็ ลงคลิปไว้ใน YouTube ใต้คลิปด้านล่างเนาะก็ตามเบอร์โทรนะครับ โทรมาถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับต้องการแบบไหนนะครับ ไม้แบบไหนเนาะรางแบบไหนนะครับ ใส่ได้หมดครับทำได้หมดนะครับ รูปทรงกำคอล่องนิ้วช่วงนี้กำคอล่องนิ้วยังไม่ได้ทำเนาะสมมติจะทำทรงตัวนี้นะ เป็น ลูกซองปืนแก๊ปนะครับแกะลาย checker นะครับแล้วก็ มือสอดนะครับแล้วก็นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ3แบบเนาะ ตรงนี้ที่ทำนะครับตอนนี้นะครับ ให้เป็นเอกลักษณ์ของ ตัวเองนะครับ เนาะแกะลาย checker นะครับเพิ่มเข้าไปนะครับ ครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับช่างมณเฑียรเนาะ ก็ทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆไม่มีการเร่งนะครับ ลูกค้าสั่งมาก็ทำหรือว่าถ้าไม่มีลูกค้าสั่งผมก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มว่างนะครับทำมาเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ